สวัสดีค่ะ กุ้งนิสสันนะคะ วันนี้กุ๊กก็จะพามาชมรถ Nissan Note นะคะ Note ที่โชว์อยู่ตอนนี้เป็น Note E ซี วี ที นะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่านเลยที่อยากออกรถใหม่ หรืออยากซื้อรถเพิ่มนะคะ หรือกำลังตัดสินใจอยู่ว่าเอ้ยรถประมาณไหนที่คุ้มค่าคุ้มราคาและประหยัดน้ำมันต้อง Nissan Note เลยค่ะ มาที่ด้านหน้าของรถก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าของรถของเขาจะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะคะ รุ่นรุ่น E นะคะ กระจังหน้าของเขาก็ยังคงความเป็น V-Motion อยู่ ล้อแม็กของเขาอยู่ที่ สิบห้า นิ้ว ต้องบอกเลยนะคะสำหรับ Nissan Note ฐานความยาวของล้อเขายาวที่สุดนะคะ แม็กเดิมๆจากทางโรงงานเลย กระจกมองข้างเขาจะมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ เดี๋ยวกูพาชมภายในรถก่อนนะคะ ภายในรถของเขายังคงความเป็นเบาะผ้าทุกรุ่นนะคะ และลายของเขาเป็นลายแบบ ทูโทน เดี๋ยวมาดูด้านคนนั่งกันบ้าง ว่านั่งและกว้างและโปร่งขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวกูพาชมกันเลยค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะสำหรับ Nissan Note นะคะ การเปิดประตูเปิดได้ถึง แปดสิบห้า องศา ซึ่งอย่างกูเป็นคนที่ใส่กระโปรงเสมอ เวลาที่นั่งจะค่อนข้างสบายเลยนะคะ ไม่ติด เพราะว่าเนี่ยเราก็ก้าวได้เลยนะคะ พนักพิงด้านหน้ากับเข่าของเราจะห่างกันค่อนข้างเยอะเลย และศีรษะของเรากับพนักหัวตรงนี้ค่ะ ก็จะโล่งๆและโปร่งมากๆเลย คือสำหรับลูกค้าที่อยากดูเป็นห้าประตูโปร่งๆกว้างๆก็รุ่นนี้ให้เป็นช้อยได้เลยนะคะ นี่เห็นไหมกูใส่กระโปรงทุกวันก็คือโอเคเลยอะ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ต้องบอกกันเลยว่าด้านหลังของเขาก็จะมีประตูที่ห้าเพิ่มขึ้นมา คือเราสามารถล็อกจากด้านหลังก็ได้ หรือจะปลดล็อกจากด้านหลังก็ได้นะคะ เบาะสามารถพับลงทั้งแผ่นได้เลยนะคะ คือสำหรับลูกค้าที่แบบชอบแบบขนทีวี ขนเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าขนกระเป๋าเดินทางก็สามารถบรรทุกได้เลยนะคะ คือจะค่อนข้างเหมาะสำหรับบรรทุกสัมภาระเยอะๆได้เลย เพราะว่าลักษณะเขาจะแบบค่อนข้างสูง แล้วก็ยัดเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วยางของเขาก็เป็นยางอะไหล่ด้วย พร้อมแม่แรง แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวกูจะพาชมทุกๆด้านให้ดูนะคะว่าเอ้ยความกว้างเขาขนาดไหน ไปกันเลยค่ะ ด้านหลังของคนนั่งนะคะ จะมีที่วางแก้วให้นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปฝั่งคนขับกันบ้างค่ะ ว่าฝั่งคนขับเขามีอะไรบ้าง ชมกันเลยค่ะ ภายในรถของเขานะคะ ถ้าเกิดอย่างอ่ะกูมาที่ตัวมาตรวัดก่อนนะคะ ด้านซ้ายจะเป็นตัวบอกวัดรอบ ด้านขวาจะเป็นตัวบอกวัดไมล์อย่างเงี้ยค่ะ ความเร็วนะคะ ส่วนแผงตรงกลางที่เราเห็นกันนั้น โอ ดี โอ คือกิโลรวมทั้งหมดนะคะ ซ้ายมือมันจะเป็นเหมือนตัวบอกความร้อนความเย็นนะคะ แต่ขวามือเป็นตัวบอกเกณฑ์น้ำมันนะคะ แบบนี้เลยนะ และตรงกลางที่เราเห็นสัญลักษณ์ P นะคะ ก็คือเขาจะเป็นตัวบอกสัญลักษณ์ P D N R อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นตัวบอกสัญลักษณ์ระบบเกียร์ว่าง่ายๆ มาที่ปุ่มกดสตาร์ทก่อน ปุ่มกดสตาร์ทจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ และด้วยรถเป็นแบบห้าประตูนะคะ ของเขาก็คือจะมีที่ปัดหน้าและปัดหลัง อ่า อันนี้คือสำหรับปัดหน้าใช่ไหม แต่ว่าเวลาที่เราปัดด้านหลังก็หมุนผลักออกแบบนี้นะคะ เขาก็ทำงานด้านหลัง พวงมาลัยของเขาจะเป็นแบบ D shape แบบนี้เลยค่ะ ส่วนวิทยุของเขาก็จะเป็นการบอก เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ใส่ได้หนึ่งแผ่น เอ็ม พี สาม ได้นะคะ เป็นแบบนี้เลย และสามารถฟังเพลงจาก ยู เอส บี Aux In ได้ ที่เสียบอยู่ตรงไหน ที่เสียบอยู่ตรงเก๊ะบน แบบนี้ค่ะ แอร์ของเขาจะเป็นแบบ แอร์ออโต้ บอกอุณหภูมิได้ ลดอุณหภูมิได้นะคะ แบบนี้เลย อ่า กูกดให้ดู อันนี้เพิ่มความเย็นนะ แต่อันเนี้ยลดความร้อน ลดความเย็นอะไรประมาณเนี้ย คือกดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มาที่เกียร์กันบ้าง ด้วยระบบเกียร์ของเขาเป็นเกียร์ ซี วี ที นะคะ ทุกครั้งเวลาที่เราเปลี่ยนเกียร์นะ กูแนะนำว่าให้บีบหัวเกียร์นะคะ แล้วเลื่อนเป็น P N R D L อะไรอย่างเงี้ย คือขอให้บีบหัวเกียร์ทุกครั้งเป็นการถนอมเกียร์ด้วยนะคะ และด้วยระบบของรุ่น Nissan Note ทุกรุ่นนะคะ เขาจะมีระบบ Idling Stop Idling Stop เขาจะทำงานต่อเมื่อเราเข้าเกียร์ N หรือเหยียบเบรกนะคะ เวลารถติดๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะทำงานช่วย save น้ำมันได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปชมหน้ารถกันเลยค่ะรถรุ่นนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ ถังน้ำมันของเขาจุได้ทั้งหมดคือ สี่สิบเอ็ด ลิตรด้วยกันนะคะ เติมได้แก๊สโซฮอล์ เก้าเอ็ด เก้าห้า และ อี ยี่สิบ นะคะ ราคารถของเขาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าใครสนใจโปรออกรถเริ่มต้น สนใจส่วนลด หรือสนใจดอกเบี้ยพิเศษ เลือกได้ สาม ช้อยนะคะ <laughs> สนใจติดต่อกุ้งนิสสันได้เลยนะคะ ไว้พบกันค่ะ สวัสดีค่ะ